สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miss I สอง Channel นะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆในช่องของเรานะคะ และถ้าหากคุณชอบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ Miss I สอง Channel นะคะ จะพาทุกท่านค่ะ ไปทำความรู้จักกับคนที่เกิดในแต่ละวันกันค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทายลักษณะนิสัยจากวันที่เกิดกัน คุณเกิดวันอะไรคะตรงหรือไม่ตรงยังไงเนี่ยอย่าลืมไปคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยนะ เราไปเริ่มกันที่คนเกิดวันที่หนึ่งก่อนเลยค่ะสำหรับคนเกิดวันที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงค่ะ ติดจะดื้อรั้นในบางครั้งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักอิสระเสรีค่ะ กล้าหาญ ไม่ชอบที่จะก้มหัวให้ใครนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากทีเดียวค่ะ คิดอะไรก็พูดออกไปแบบนั้นนะคะ ไม่สนไม่แคร์ว่าคนอื่นเนี่ยจะคิดอย่างไรค่ะเป็นคนที่หลงรักคนง่ายด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จริงจังในเรื่องของความรู้สึกค่ะ เป็นคนที่ไม่ชอบงอนง้อใครนะคะ ก็เลยทำให้คนรอบข้างเนี่ยมักจะมองว่าคนที่เกิดในวันที่หนึ่งเนี่ยไม่ค่อยมีน้ำใจค่ะ เอาแต่ใจตัวเองนะคะ แล้วก็ชอบคิดว่าตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่สองค่ะ คนที่เกิดในวันที่สองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเพื่อนมากทีเดียวนะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะ มีความมีน้ำใจนะคะ เพื่อนขอความช่วยเหลืออะไรมาเนี่ยก็พร้อมที่จะทำอย่างเต็มที่เลยนะคะ จริงๆแล้วคนที่เกิดในวันนี้นะคะ ไม่ใช่คนโลเลค่ะ ทั้งๆที่รู้นะคะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยถูกต้องแล้วนะคะ แต่ก็อยากให้มีคนมาบอกว่าตัวเองเนี่ยทำถูกต้องแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่มีเพื่อนเกิดวันนี้นะคะ สิ่งที่คุณควรทำมากๆเลยก็คือคอย support เพื่อนคนนี้ค่ะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรนะคะ แค่อยู่ข้างๆเขาแล้วก็บอกว่าเธอทำดีที่สุดแล้วนะคะ จะทำให้คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยค่อนข้างใจฟูขึ้นมาทีเดียวนะคะ แต่ว่าคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะคะ ตรงที่เป็นคนค่อนข้างจะอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายค่ะ ขึ้นง่ายลงง่ายนะคะ บางทีก็ขี้น้อยใจค่ะ เวลาที่โกรธเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างวู่วามนะคะ สำหรับคนเกิดวันที่สามค่ะ คนที่เกิดในวันที่สามเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่ที่ความคิดที่เปิดเผยนะคะ ถ้าเห็นว่าสิ่งใดไม่ถูกต้องนะคะ เขาก็พร้อมที่จะพูดออกไปค่ะ โดยที่ไม่สนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างยึดมั่นยึดถือในความถูกต้องค่ะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยเป็นเพื่อนที่แสนดีนะคะ ไม่ชอบหยุดนิ่งเลย เขาเป็นคนที่มีความคิดมีไอเดียอยู่ตลอดเวลาค่ะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยคือการอยู่กับกลุ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็ได้คุยกันนะคะ เมาท์มอยกับเพื่อนสนิทมิตรสหายค่ะ เขาเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครนะคะ มากำกับชีวิตเขาค่ะ ไม่ว่าจะมาสั่งให้ทำอะไรนะคะ เขาจะไม่ชอบมากเลย แล้วเขาก็จะทำตรงกันข้ามกับที่ถูกสั่งด้วยค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่สี่ค่ะ คนที่เกิดในวันที่สี่เนี่ยเป็นคนที่มีความจริงใจนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงค่ะ เป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ มีความรับผิดชอบค่ะ เอาจริงเอาจังในเรื่องของการงาน ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะระวังตัวเหมือนกันนะ มีความคิดที่รอบคอบค่ะคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยเวลาที่เขาโกรธหรือเกลียดใครนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างรักแรงหึงแรงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปทำให้คนที่เกิดในวันนี้เขาโกรธเอานะ สำหรับคนที่เกิดวันที่ห้าค่ะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีเหตุผลนะคะ มองโลกในแง่ดีค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เขาพร้อมที่จะนำสิ่งนั้นเนี่ยมาปรับปรุงแก้ไขนะคะ เพื่อให้ครั้งต่อไปเนี่ยเขาไม่พลาดในแบบเดิมนะคะ เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเป็นหัวหน้าทีมที่ดีได้ด้วยค่ะ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะ แล้วก็มีน้ำใจคอยดูแล take care คนรอบข้างอยู่เสมอค่ะ แต่ว่าคนที่เกิดในวันนี้นะคะ ค่อนข้างเกลียดการถูกบีบบังคับค่ะ ถ้าหากว่าเขาถูกสั่งเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะดื้อขึ้นมาทันทีนะคะเป็นคนที่มีความเผด็จการอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่เกิดในวันนี้ และที่สำคัญเนี่ย เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีรสนิยมทางเพศสูงค่ะ เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะคะ เขาพร้อมที่จะพุ่งชนนะคะ ถ้าหากว่าเขามีคนที่ชอบอยู่นะคะ เขาก็จะไม่ลังเลเลยค่ะ ที่จะแสดงออกว่าเขาชอบคนคนนั้นนะคะ แล้วก็พยายามที่จะพิชิตใจคนคนนั้นนั่นเองค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่หกค่ะคนที่เกิดในวันนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับคนที่เขารักมากๆเลยนะคะ แต่ว่าคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองค่ะ ในเรื่องของความรักด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตัดสินอะไรไม่ค่อยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าความไม่มั่นใจในตัวเองของเขาเนี่ยแหละค่ะ บางครั้งก็เลยทำให้โอกาสในเรื่องของความรักเนี่ยหลุดลอยไปได้ก็มีนะคะ แต่ถ้าหากว่าคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยเขาได้รักใครนะคะ เขาพร้อมที่จะทุ่มเททำให้แบบเต็มที่เลยค่ะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นคนอ่อนโยนนะคะ รักเด็กรักสัตว์ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบธรรมชาตินะคะ มองโลกในแง่ดีค่ะ ถ้าหากว่าเขาได้ลองตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีความคิดมั่นคงค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะทำอย่างเต็มที่นะคะ ไม่วอกแวกด้วยนะคะ สำหรับคนเกิดวันที่เจ็ดค่ะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยเป็นคนที่ชอบแสวงหาประสบการณ์ด้วยตัวเองมากกว่าการเรียนรู้จากคนอื่นนะคะ ชอบที่จะลงมือทำค่ะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะทำถูกหรือทำผิดนะคะ เขาก็พร้อมที่จะทำไปก่อนค่ะ ถ้าหากว่ามันผิดเนี่ยก็พร้อมที่จะยอมรับความจริงแล้วก็แก้ไขนะคะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยเป็นคนขี้สงสารค่ะ มีความซื่อตรงนะคะ แล้วก็ ตรงไปตรงมานะคะ บางครั้งเนี่ยพูดอะไรออกไปเนี่ยไม่ค่อยคิดค่ะ ก็เลยทำให้อาจจะไม่ค่อยถูกหูคนฟังสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยก็มีความอ่อนไหวในเรื่องของอารมณ์ง่ายเหมือนกันนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบคนง่ายเอามากๆด้วยค่ะสำหรับคนเกิดวันที่แปดนะคะ เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลมค่ะ จนดูเหมือนบางทีก็มีเล่ห์เหลี่ยมนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความซื่อตรงต่อกฎเกณฑ์เหมือนกันนะคะ เขาเป็นคนที่ขวนขวายหาความมั่นคงค่ะ เพื่อให้ชีวิตของเขาสมบูรณ์แบบนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งค่ะ ปรับตัวเก่งนะคะ แล้วก็รับรู้ความรู้สึกของคนที่เป็นห่วงได้โดยที่ไม่ต้องบอกค่ะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยเป็นคนที่เข้าใจอะไรได้ง่ายมากนะคะ เพราะว่าเขามีสมองที่เป็นเลิศค่ะแต่ก็มีจิตใจที่อ่อนไหวนะคะ เพราะบางทีนะคะ ที่เขารู้สึกอ่อนไหว เขาก็จะใช้ความเข้มแข็งของเขานะคะ ปิดบังแล้วก็ซ่อนความอ่อนแอของเขาเอาไว้ภายในค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่เก้าค่ะ คนที่เกิดในวันที่เก้าเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับชีวิตนะคะ แล้วก็ คิดว่าการพักผ่อนเนี่ยเป็นเรื่องไร้สาระค่ะ จริงๆแล้วคนที่เกิดในวันนี้ค่อนข้างมีความจริงจังกับการใช้ชีวิตกับการทำงานสูงมากทีเดียวนะคะ ถ้าหากว่าใครมาขอคำแนะนำคำปรึกษานะคะ ก็จะได้คำแนะนำดีๆจากคนที่เกิดในวันนี้แน่นอนนะคะ แต่ว่าบุคลิกของคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นนักอนุรักษ์นิยมค่ะเรียกง่ายๆว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเคร่งขรึมนะคะ สุภาพขี้อาย แล้วก็มีความคิดที่ค่อนข้างวิตกกังวลอยู่บ้างนะคะ เป็นคนที่เอาใจใส่คนรักมากทีเดียวนะคะ ทุ่มเทอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยไม่ค่อยเจ้าชู้ด้วยนะคะ สำหรับคนเกิดวันที่สิบค่ะคนที่เกิดในวันที่สิบเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดนะคะ วางแผนทุกอย่างอย่างรอบคอบค่ะ แล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆได้เก่งมากทีเดียวค่ะ บางทีก็เป็นคนที่ค่อนข้างปากแข็งนะคะ ไม่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครง่ายๆค่ะ เป็นคนที่ไม่บอกรักใครง่ายๆด้วยนะคะ แต่ถ้าเขาได้พูดคำว่ารักแล้ว แล้วก็แสดงว่าเขาเนี่ยรักมากๆเลยนะคะ คนที่เกิดในวันนี้นะคะ ชอบรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยู่คนเดียวบนโลกค่ะแต่ก็ไม่ใช่ประเภทที่จะยอมให้ความเหงามาทำให้ตัวเองอ่อนแอนะคะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยจะกลายเป็นคนเด็ดขาดขึ้นมาทันทีค่ะ ต่อเมื่อว่าเขารู้สึกว่าถูกรังแกหรือว่าโดนดูถูกหรือว่าถูกท้าทายค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างซื่อตรงค่ะ ไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรนะคะ ในบางทีก็มีความเจ้าอารมณ์ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่อ่อนไหวง่าย มีความขี้น้อยใจนะคะ เป็นคนช่างคิดช่างฝันค่ะสร้างสรรค์งานออกมาด้วยจินตนาการเยอะแยะมากมายนะคะ ไอเดียเนี่ยเรียกได้ว่าผุดขึ้นมาในหัวอยู่ตลอดเวลานะคะ ในบางครั้งเนี่ยเขาก็ดูเป็นคนหัวแข็งในสายตาของคนรอบข้างนะ เพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีความหยิ่งในตัวเองค่ะ ไม่ค่อยร้องขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ แล้วก็ไม่ชอบที่จะรุกรานคนอื่นนะคะ แต่ถ้าหากว่าโดนกระทำเนี่ยไม่ยอมแน่นอนค่ะ เรียกว่าใครร้ายมาเขาก็ร้ายกลับตอบแบบนั้นเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนเกิดวันที่สิบสองค่ะ คนที่เกิดในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเกิดมาพร้อมกับความโชคดีค่ะ ไม่ว่าเขาจะหยิบจับอะไรนะคะ ก็เหมือนว่าจะทำได้ดีไปสมดทุกอย่างทีเดียวนะคะ เป็นคนที่มีความเปิดเผยค่ะ ตรงไปตรงมานะคะ ไม่ชอบการถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือว่าเห็นคนถูกเอารัดเอาเปรียบค่ะ เป็นคนที่พูดตรงนะคะ แล้วก็มีคำพูดแรงนะ จนบางทีเนี่ยคนฟังก็อาจจะรู้สึกว่าแรงเกินไปก็มีนะคะ เป็นคนเก่งมีเพื่อนน้อยค่ะ ทั้งๆที่ความจริงแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักเพื่อนแล้วก็มีความจริงใจกับเพื่อนมากทีเดียวนะคะ แต่ว่าเพื่อนที่สนิทจริงๆของเขามีน้อยค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ สิบสาม ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ สิบสาม เนี่ยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวนะคะ เรียกว่าให้ความรักความเอาใจใส่กับคนในครอบครัวสูงมากค่ะ เขาต้องการชีวิตที่มีความมั่นคงเป็นอันดับแรกเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่นด้วยนะคะ เป็นคนที่มีน้ำใจนะคะแต่ในบางครั้งนะคะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยก็มีความน้อยใจเก่งค่ะ ช่างอ่อนไหวนะคะ ต่อสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ ถ้าหากว่าคนที่เกิดในวันนี้นะคะ ได้รักใครแล้วเนี่ยก็จะรักแบบสุดตัวสุดหัวใจค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างทุ่มเทในเรื่องของความรักมากทีเดียวค่ะ สำหรับคนเกิดในวันที่ สิบสี่ นะคะ คนที่เกิดในวันที่ สิบสี่ เนี่ยเป็นคนที่มีความกล้าได้กล้าเสียค่ะ ไม่ชอบให้ใครมาสั่งนะคะ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะ เป็นคนที่มองโลกด้วยความเป็นจริงนะคะ เป็นคนขี้เกรงใจด้วยนะคะ ซื่อสัตย์น่ารักค่ะ มีความอ่อนหวานช่างเอาอกเอาใจนะคะแต่เขาจะกลับกลายเป็นคนละคนทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดมีใครมาสั่งให้เขาคอยทำนู่นทำนี่ค่ะ เพราะว่าคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ชอบถูกใครมาสั่งนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้อารมณ์ของเขาเนี่ยหงุดหงิดพลุ่งพล่านขึ้นมาทันทีค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ สิบห้า ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ สิบห้า เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้สงสารนะคะ ขี้งอนอ่อนหวานค่ะ เป็นคนที่ขี้อ้อนเอาอกเอาใจนะคะ แล้วก็ต้องการให้คนอื่นเนี่ยเอาอกเอาใจตัวเองด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่รักครอบครัวค่ะ รักบ้านให้ความสำคัญกับครอบครัวสูงมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ภายนอกเนี่ยดูเข้มแข็งนะคะ แต่จริงๆแล้วภายในเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่อ่อนไหวอยู่เหมือนกันนะคะ คนที่เกิดในวันนี้นะคะ มักจะซ่อนความอ่อนโยนเอาไว้ภายใต้ใบหน้าที่เงียบขรึมค่ะ ก็เลยทำให้คนรอบข้างเนี่ยมองว่าคนที่เกิดในวันนี้นะคะ ค่อนข้างเข้าถึงยากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อ่านยากค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ สิบหก ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ สิบหก เนี่ยเป็นคนที่ชอบชีวิตโลดโผนนะคะ รักการผจญภัยค่ะ ชอบสิ่งแปลกใหม่นะคะ แล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีความเห็นอกเห็นใจนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบวางแผนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รู้ถูกผิดค่ะ อยู่ในกรอบในระเบียบนะคะ อะไรที่ผิด อะไรที่ถูก หรือว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำเนี่ย คนวันที่ สิบหก เนี่ยจะค่อนข้างเคร่งครัดในเรื่องนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่รักอิสระเสรีนะคะ แต่ก็เป็นคนที่รักใครรักจริงค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ลุ่มหลงอะไรง่ายๆด้วยนะคะ สำหรับคนเกิดวันที่ สิบเจ็ด ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถสูงฉลาดนะคะ มีไหวพริบนะคะ แล้วก็รู้จักที่จะใช้คำพูดในการโน้มน้าวใจคนนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้คำพูดเนี่ยโน้มน้าวให้คนอื่นทำในสิ่งที่เขาต้องการได้ค่ะแต่ว่าเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับชีวิตนะคะ ชอบความสมบูรณ์แบบค่ะ เขาเป็นคนที่เรียบง่าย แต่ว่าบางครั้งก็มีความเครียดอยู่ในอารมณ์นะคะ ก็เลยทำให้คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยชอบที่จะเอาแต่ใจตัวเองอยู่บ่อยๆเหมือนกันค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ สิบแปด ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ สิบแปด เนี่ยเป็นคนที่ถ้าหากว่าเขารักใครนะคะ เขาจะทุ่มเททั้งกายทั้งใจทำให้อย่างเต็มที่เลยค่ะ แต่ว่าคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยก็มักจะต้องเจ็บช้ำหรือว่าเสียใจในเรื่องของความรักอยู่บ่อยๆ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่เอาจริงเอาจังต่อชีวิตค่ะ แล้วก็เป็นคนหงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียบ่อยนะคะ บางครั้งก็ขี้กังวลจนเกินเหตุนะคะ หาโน่นหานี่ทำจนบางทีก็ไม่ได้พักผ่อนค่ะ คนที่เกิดในวันนี้นะคะ สามารถใช้คำพูดโน้มน้าวจิตใจคนอื่นได้เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ สิบเก้า ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ สิบเก้า เนี่ยเป็นคนที่มีความเมตตานะคะ เห็นอกเห็นใจคนอื่นค่ะ แล้วก็ชอบที่จะช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสกว่าตัวเองนะคะ เขาเป็นคนที่มีความอดทนไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากค่ะ เรียกว่าเป็นนักสู้คนหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถจะสร้างกำลังใจได้ด้วยตัวเองนะคะ และก็พร้อมที่จะแบ่งปันกำลังใจนั้นนะคะ ให้กับคนอื่นๆด้วยนะคะ แต่เสียอยู่อย่างเดียวค่ะ เวลาที่เขามีความรักหรือว่ามีคู่ครองขึ้นมาเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนหึงหวงแบบไม่มีเหตุผลค่ะบางทีถ้าเกิดอารมณ์หึงขึ้นมาเนี่ยก็จะทำอะไรโดยที่บางทีไม่ได้ยั้งคิดนะคะ ทำให้เกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายๆค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ ยี่สิบ ค่ะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยค่อนข้างมีอารมณ์แปรปรวนนะคะ อ่อนไหวแล้วก็มีความเจ้าอารมณ์ค่ะ โดยปกติแล้วคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีความน่ารักสุภาพอ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่ถูกกดดันนะคะ ก็พร้อมที่จะระเบิดลงได้ตลอดเวลาค่ะเรียกว่าอารมณ์ขึ้นสุดลงสุดนะคะ เขาเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะค่ะ มีความสุขเวลาที่ได้อยู่ร่วมกับเพื่อนๆนะคะ เขาไม่ชอบอยู่คนเดียวค่ะ คนที่เกิดในวันนี้ยังชอบเป็นที่ปรึกษาด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะให้คนอื่นเนี่ยได้ปรึกษาอยู่ตลอดเวลาค่ะ เรียกว่าคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยเป็นคนที่น่าคบคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นคนง่ายๆนะคะ แต่ก็มีเสน่ห์นะ มีพรสวรรค์ในเรื่องของการเข้ากับคนอื่นค่ะ เรียกว่าเป็นคนสร้างมิตรภาพเก่งมากๆนะคะ เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบโอ้อวดนะคะ หรือว่าทำตัวแบบยกตนข่มคนอื่นไม่มีเลยค่ะเวลาที่เจอปัญหาอะไรนะคะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยก็พร้อมที่จะเข้าไปเผชิญหน้าค่ะ พร้อมที่จะเจรจาด้วยคำพูดที่ดี เขาเป็นคนที่ไม่ชอบใช้ความรุนแรงนะคะ และคนที่เกิดในวันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเกลียดคนที่เสแสร้งนะคะ หรือว่าทำตัวตลบตะแลงค่ะ และถ้าหากว่าเขาเจอเหตุการณ์นั้นแล้วก็นะคะ เขาพร้อมที่จะพูดจาเชือดเฉือนจิตใจอีกฝ่ายอย่างเต็มที่ทีเดียวค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ ยี่สิบสอง ค่ะคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยเป็นคนที่มีระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใช้หลักการเหตุผลในการตัดสินใจค่ะ เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของมิตรภาพมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ เป็นคนที่ดูอ่อนไหวเปราะบางนะคะ แต่ว่าในจิตใจของเขาจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความเข้มแข็งซ่อนอยู่ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เกลียดคนที่ชอบทำให้คนอื่นเสียหน้าด้วยนะคะเป็นคนที่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ดีมากทีเดียวค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีรสนิยมดีค่ะ บางทีเนี่ยในเรื่องของชีวิตการทำงานนะคะ ก็เป็นส่วนสำคัญค่ะ เขาเป็นคนที่บริหารคนเก่งนะคะ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครเนี่ยมาชี้นำค่ะ ชอบที่จะเป็นผู้นำมากกว่านะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบเปลี่ยนหลักการในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ แต่ว่าคนที่เกิดในวันนี้นะคะ ก็มีความตกหลุมรักคนง่ายนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีนิสัยหรือว่ามีรสนิยมคล้ายๆกันนะคะคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยจะแพ้ทางมากๆเลยค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ช่างเอาอกเอาใจค่ะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงทั้งในเรื่องงานแล้วก็เรื่องครอบครัวนะคะ ก็เลยทำให้ในบางครั้งเนี่ยเขาดูเป็นคนที่ค่อนข้างมีความวิตกกังวลคิดมาก กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะทำตัวเป็นภาระของผู้อื่นค่ะคนที่เกิดในวันนี้นะคะ เป็นคนที่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ช่วยเหลือทั้งเพื่อนทั้งครอบครัว และพร้อมที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ด้วยนะคะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยเป็นคนมีบุญค่ะ เรียกว่ามีโชคมาตั้งแต่กำเนิดเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ คนที่เกิดในวันนี้นะคะ เป็นคนถ่อมตัวค่ะ ไม่อวดฉลาดอวดรู้นะคะ เป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายมีสติปัญญาดีนะคะ เวลาหยิบจับทำอะไรเนี่ยก็สามารถทำได้เป็นอย่างดีค่ะ และที่สำคัญเขาชอบที่จะสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้างด้วยนะคะ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่ขี้น้อยใจค่ะ อ่อนไหวง่ายต่อคำพูด แล้วก็ชอบเก็บเอาคำพูดไปคิดมากด้วยค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ ยี่สิบหก ค่ะคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยเป็นคนดื้อพอสมควรเลยนะคะ ไม่ชอบทำตามกฎเกณฑ์ของใครค่ะ ชอบที่จะทำตามใจของตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีความสุขุมค่ะ มองการไกล มั่นคงนะคะ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้อื่นได้นะคะ ชอบที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคค่ะ ไม่เคยที่จะท้อหรือว่าหวั่นไหวนะคะ อาจจะมีร้องไห้บ้างแต่ไม่เคยยอมแพ้ค่ะคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยเขามีความเก่งหลายด้านเลยนะคะ มีความรู้รอบตัวค่อนข้างเยอะค่ะ มีความทะเยอทะยานนะคะ แล้วก็ไม่ชอบที่จะเป็นลูกน้องใครค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะแยกแยะผิดถูกได้ดีมากทีเดียวค่ะ เป็นคนที่มีความเมตตาเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะแต่ก็มักจะมีความกังวลใจอยู่ตลอดเวลาค่ะ เป็นคนที่คิดมากนะคะ แล้วก็เลยทำให้เครียดง่ายค่ะ หากมีเรื่องกังวลใจอะไรนะคะ ก็จะคิดจนหยุดคิดไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเวลาที่เขาเกิดเรื่องนะคะ เขามักจะไม่แสดงออกให้คนอื่นได้เห็นค่ะ ปกปิดเอาไว้นะคะ เรียกว่าไปแอบเศร้าอยู่คนเดียวค่ะ ไม่เปิดเผยความในใจให้คนอื่นได้รับรู้ค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยเป็นคนที่ดื้อมากนะคะรักสนุกค่ะ ไม่ชอบการอยู่คนเดียว มีความขี้เหงานะคะ แล้วก็เป็นคนที่อยากที่จะให้คนอื่นเนี่ยมารุมรักตัวเองด้วยนะคะ เป็นคนที่ชอบชีวิตเรียบง่ายค่ะ ไม่ยึดติดกับอะไรนะคะ เป็นคนที่ไม่เคร่งครัดค่ะ ชิลๆเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงจิตตกของตัวเองนะคะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยก็มักจะทำอะไรที่ขาดสติแล้วก็วู่วามได้ง่ายๆค่ะสำหรับคนเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยเป็นคนหนักแน่นนะคะ ถ้ารักใครแล้วก็จะรักเพียงแค่คนคนเดียวค่ะ จริงจังจริงใจนะคะ เป็นคนที่ติสเหมือนกันนะคะ รักธรรมชาติ รักเสียงดนตรี มีศิลปะในหัวใจค่ะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยค่อนข้างมีพรสวรรค์ มีความสามารถนะคะ ก็เลยทำให้เขามักจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาชอบทำได้อย่างรวดเร็วค่ะ คนอื่นๆนะคะ มักจะมองคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยไม่ค่อยออกค่ะ ว่าคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่ด้วยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างอ่านยากเหมือนกันนะคะ สำหรับคนเกิดวันที่ สามสิบ ค่ะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แก้ไขปัญหาได้เก่งค่ะ ตัดสินใจทำอะไรก็เด็ดขาดนะคะ ไม่ลังเลเลยแล้วก็เป็นคนที่มักจะมีความสามารถอะไรที่แบบสุดโต่งค่ะ เรียกว่าถ้าเกิดมีความสามารถทางด้านไหนนะคะ เขาก็จะเก่งทางด้านนั้นแบบเก่งมากๆเลยนะคะ ชอบทำอะไรที่ยากๆแบบที่คนอื่นเขาไม่ค่อยทำกันด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนไม่ชอบตามใครค่ะ ชอบที่จะมีแนวทางเป็นของตัวเองนะคะและคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยชอบมีการกระทำความคิดที่ค่อนข้างสุดโต่งแล้วก็รุนแรงค่ะ ทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง รวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วยค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยเป็นคนที่มีสติปัญญาดีนะคะ มักจะทำอะไรได้ประสบความสำเร็จแบบว่องไวค่ะ เป็นคนที่ไม่ชอบโอ้อวดนะคะ มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ เข้ากับคนอื่นๆได้ง่ายค่ะ แล้วก็เป็นคนมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วย ภายนอกดูเป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดขาดนะคะ แต่ว่าภายในจิตใจลึกๆเนี่ยกลับเป็นคนที่ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ บางครั้งเนี่ยก็มีความลังเลในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ แล้วก็คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยไม่ชอบให้ใครมาคิดคดทรยศหักหลังค่ะ เพราะถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ เขาจะเป็นคนที่จำฝังใจค่ะ แล้วก็จะเกลียดคนคนนั้นแบบมากๆสุดๆไปเลยค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการทายลักษณะนิสัยจากวันที่เกิด ตรงหรือไม่ตรงยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยคงต้องไปแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ